ค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญสามอาจารย์ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองนะคะ ปลุกเสกโดยอาจารย์นองวัดทรายขาวค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอิ่มเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะ Copy นะคะ มาลงไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ซึ่งก็ชัดเจนนะคะว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ อิ่มไปก๊อปนะคะ อิ่มจะไปก๊อปข้อมูลนะคะ มาจากผู้ที่เขานะคะ เป็นผู้รู้นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นนี้ไว้นะคะ ซึ่งต้องขอบคุณมาณที่นี้นะคะก็พูดได้ชัดเจนนะคะว่าถ้าเป็นข้อมูลนะคะ ที่ไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตก็คือ Copy แล้วก็ Paste ก็คือ Copy แล้วมาวางนั่นเองนะคะ อาจจะมีแก้ไขคำนิดหน่อยถ้าเขาเขียนคำผิดแค่นั้นเองนะคะรุ่นนี้นะคะจะชื่อว่าเหรียญสามอาจารย์นะคะ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะที่อิ่มดูคร่าวๆเป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทอง แต่ว่าเมื่อกี้ส่องดูอีกรอบนะคะ เหมือนข้างในจะเป็นเนื้อออกอัลปาก้าแล้วเป็นกะไหล่ทอง ยังไงก็ตามเดี๋ยวอิ่มจะไปค้นข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ จะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะจะเห็นว่าเมื่อเทียบกับเหรียญสิบบาทนะคะ เหรียญจะเป็นองค์เล็กนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ มีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทนะคะ ไป นิดหนึ่งนะคะ ก็คืออาสูงน้อยกว่านะคะ ไม่ใช่สูงมากกว่านะคะ อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เหรียญสามอาจารย์ที่ปลุกเสกโดยอาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ อิ่มแจ้งไว้ให้ทราบในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ว่าอิ่มนำพระมาลดราคาพิเศษนะคะ มีขายขาดทุนขายเท่าทุนแล้วก็ลดพิเศษนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าราคาพระตอนนี้นะคะ เป็นราคาที่ถูกลงนะคะ ก็เป็นไปตามกลไกของเศรษฐกิจนะคะ กลไกเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ เศรษฐกิจมันไม่ดีตอนนี้ก็กระทบวงการพระเครื่องอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้ก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็พูดกันตรงๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ